สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Teeraput Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการตั้งวาล์วใน Wave 110i นะครับขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไม่พูดเยอะนะครับ เอาละครับในขั้นตอนแรก นะครับก็เพื่อนๆก็ถอดชุดสีในลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้จริงๆแล้วไม่ต้องถอดขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่เพื่อ ความชัดนะครับเวลาเพื่อนๆไปทำตามนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับน็อตตัวนี้นะครับเป็นน็อตที่เอาไว้สำหรับดู mark นะครับ mark จานไฟนะครับก็เดี๋ยวเราถอด ในส่วนของน็อตตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับอันดับแรก ในขั้นตอนต่อมานะครับให้เราทำการถอดฝาครอบวาล์วนะครับซึ่งจะมีน็อต ด้วยกัน2ตัวนะครับคือ2ตัวนี้นะครับเราถอดออก หลังจากถอดน็อตแล้วนะครับให้เราถอดฝาออก ครับอันนี้ก็จะเป็นประเก็นฝาครอบวาล์ว ให้เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่ามัน แข็งนะครับไม่นิ่ม นะก็แนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนไปเลยนะครับนะในส่วนของตรงนี้แล้วก็ในส่วนของซีลตัวนี้นะครับนะจะมี2ตัว เดี๋ยวเราถอดออกมาแล้วก็ตรวจเช็คในส่วนของความแข็ง ดูนะครับว่าถ้า มันแข็งนะครับแล้วก็เวลาใส่กับแกนน็อต ตัวนี้ไปแล้วแล้วมันหลวม นะครับก็ให้เราเปลี่ยนไปได้เลยนะครับนะเพราะว่าตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเกิดมันเกิดการหลวมตรงนี้ นะครับมันก็จะทำให้แรงดันน้ำมันแรงดันไอน้ำมันเนี่ยนะครับมันออกมาได้นะครับ นะก็ถ้าเกิดมันแข็งก็แนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะครับ2ตัว โอเคครับ
แสงเหรอวะ
ครับในการหมุนเครื่องยนต์นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีทักษะด้านช่างก็สามารถทำได้นะครับนะให้เราสังเกตในส่วนของ วาล์วไอเสียนะครับถ้าเกิดวาล์วไอเสียเริ่มกด นะครับให้เราเริ่มหมุนช้าลงนะครับเดี๋ยวให้สังเกตที่วาล์วตัวนี้นะครับวาล์วตัวล่างวาล์วไอเสียนะครับถ้าเริ่มขยับ นะครับถ้าเริ่มขยับเราก็ค่อยๆหมุนช้าๆลงนะครับ เดี๋ยวเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับในทิศทางตามเข็มนาฬิกา โทษทีครับในทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปเรื่อยให้เราสังเกตวาล์วนะครับ ตอนนี้วาล์วไอเสียกดแล้วนะครับ เมื่อวาล์วไอเสียกดแล้วปึ้มนะครับ ให้เราหมุนไปอีกสังเกตว่า ตอนนี้วาล์ว ID ก็จะกดหลังจากวาล์วไอเสียขึ้นสุดนะครับ วาล์ว ID จะเริ่มกดลงนะครับวาล์ว ID ตัวนี้นะครับจะเริ่มกดลง ถ้าเริ่มกดลงอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะ overlap นะครับจะไม่สามารถที่จะตั้ง วาล์วได้นะครับ
ให้เราหมุนไปอีกครึ่งรอบนะครับ แล้วก็สังเกตในส่วนของ mark ตัวนี้
ถ้าหมุนไปอีกหนึ่งรอบ mark สีขาวจะต้องมาอยู่ตรงข้ามกันตรงนี้นะครับ อันนี้จะได้จังหวะ นะครับอัดสุด จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ ตรงแล้วนะครับ mark ที่อยู่ด้านใน นะครับ จะต้องตั้งฉากกัน เดี๋ยวหมุนอีกนิดนึงนะให้มันตั้งฉาก โอเค ตอนนี้ตั้งฉากแล้วนะครับนะตั้งฉากพื้นโลกเลย นะครับในส่วนของ mark ตรงนี้นะครับแล้วก็ mark สีขาวอยู่ด้านนี้นะครับในจังหวะนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าดูในช่อง mark ตรงพอดีครับเพื่อนๆ mark ตัว T เห็นไหมฮะจะมีสัญลักษณ์ตัว T อยู่ อันนี้เราก็สามารถที่จะตั้งวาล์วได้เลยนะครับในจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งวาล์วกันนะครับว่ามีวิธีการตั้งวาล์วอย่างไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการตั้งวาล์วด้วยตนเองนะครับเรามี พิกัดร้านค้ามาให้เพื่อนๆนะครับเลือกซื้อได้อันนี้จะมีทั้งชุด feeler gauge แล้วก็ประแจปรับตั้งวาล์วแล้วก็แถมมาให้ในส่วนของบล็อกถอดชุดคลัตช์ตัวนี้นะครับในราคาไม่ถึง100 บาทครับเพื่อนๆนะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แปะพิกัดร้านค้าไว้ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองหาซื้อดูนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับปรับตั้งวาล์วกันเลยนะครับนะในส่วนของ Wave 110i เนี่ยนะครับสเปคในส่วนของ ID และ I เสียจะเท่ากันเลยก็คือ 0.1 มิลนะครับ 0.1 มิล นะครับเพื่อนๆจะอยู่ที่ตัวนี้ฮะ 0.1 มิลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา recheck เช็คกันอีกทีนะครับว่าของเราเนี่ยมันห่างไปหรือว่า มันวาล์วยันอยู่นะครับ ในส่วนของ feeler gauge นะครับเราจะใช้ 0.10 นะครับมิล ลองตรวจเช็คก็คือให้เราเอา feeler gauge นะครับ เสียบไประหว่าง ตัวกดวาล์วนะครับกับตัววาล์ว แล้วก็ ลอง สไลด์ดูแบบนี้นะครับถ้ามันหลวมเลยนะครับ ถ้ามันหลวมเลยถ้าเราจับไปปลาย แบบนี้นะครับแล้วดันไป สามารถดันได้ง่ายๆแบบนี้นะครับแสดงว่าหลวมไป นะครับให้เราปรับตั้งนะครับโดยการคลายน็อตเบอร์ 9 ด้านบนนะครับแล้วก็ปรับตั้งตัว เป็นหัวสี่เหลี่ยมด้านบน นะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ในส่วนของประแจนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับอันนี้เป็น บล็อกตัวนอกจะเป็นบล็อกเบอร์ 9นะครับและตัวในเนี่ยเราจะไว้สำหรับขันตัวสี่เหลี่ยมด้านบนนะฮะตัวนี้ วิธีการง่ายเราจะคลายน็อตเบอร์ 9 ก่อนนะครับโดยสวมเข้าไปนะครับแล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกา นะครับ เวลาเราคลายแล้วนะครับเราต้องการที่จะปรับตั้งให้มันชิดขึ้น นะครับให้เราหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับ สามารถคลายหรือขันเข้าได้นะครับ ก็ดูว่าระยะห่างเป็นไงตอนนี้ชิดไปครับเราคลายหน่อย ตอนนี้ก็ คลายกลับมาขันเข้านิดนึงครับ ก็ตอนนี้ก็พอดีเลยนะครับเพื่อนๆ
มือวาง
ให้เรา ดันได้แบบนี้นะครับมันจะฝืดๆหน่อยๆนะฟึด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 นะครับ โอเคในส่วนของ ID ตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งไอเสียนะครับก็เหมือนกันครับขนาด เท่ากัน ก็คือ 0.1 นะครับ 0.1 ครับหลังจากที่เราตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองหมุนเครื่องยนต์นะครับนะหมุนตัวเนี้ยนะครับสัก 2-3 รอบดูว่ามันมีการติดขัดอะไรไหม ก็หมุนได้ตามปกติแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ ติดขัดอะไร โอเคครับจากนั้นนะครับเราจะ ใส่ในส่วนของ นะครับ ปะเก็นฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับตรวจเช็คนิดนึงนะครับว่ามันแข็งถ้ามันแข็งเนี่ยก็คือให้แนะนำให้ไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเครื่องเกิดการรั่วซึมได้ภายหลังนะครับแต่ถ้าเกิดยังนิ่มอยู่ก็แสดงว่ายังใช้ได้ปกตินะครับเพื่อนๆนะหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการใส่ซีลฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปกับตัวนี้ไปก่อนนะครับจะได้ง่ายนะ สังเกตว่าให้โอริงตัวนี้นะครับสวมเข้ากับสลักตัวใน ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เช็ดคราบน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดการรั่วซึมเนี่ยเราจะได้ตรวจเช็คได้นะครับ ว่ามัน เกิดการรั่วซึมนะครับ จะได้ไม่สับสนกับน้ำมันที่มันเปลือกออกมา โอเค เราใส่เข้าไป ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับ <coughs> ก็หลังจากนั้นลองตรวจเช็คดูอีกครั้งนะครับ ว่ามีคราบน้ำมันรั่วซึมไหมนะครับ ก็ตรวจเช็คคราบน้ำมันนะครับนะ ไม่มีการรั่วซึม นะครับ ตามขอบต่างๆ โอเคครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ต้องการตั้งวาล์วรถจักรยานยนต์ด้วยตนเอง วันนี้ช่อง Teeraput Channel ก็ขอฝากความรู้ดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ